ว้าว สีสันนะครับไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา หมูกรอบ โอเคครับ ดูครับดูชิ้นสวยๆ นะฮะ ชิมเลย
แค่นี้ชิ้นหนึ่งพี่
อือหือ อือหือ อร่อยมากท่านผู้ชม อร่อยมาก สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะทำหมูกรอบจาก หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ตอนนี้เราได้หมูสามชั้นมา ตอนนี้เราทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้สามชั้นสวยๆแบบนี้มานะครับ ก็จะ หนังหมูจะเป็นหนังหมูบริเวณช่วงช่วงท้องนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะ ก็เอาหมูลงต้มนะครับ เอาให้ ให้จมลงมาในน้ำเนาะ ก็นี่ครับ ลงต้ม เราเน้นให้ หนังสุกนะครับ ใส่ใส่เกลือ ใส่เกลือประมาณ นี่นะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ ครับใส่ไปเลย นะ แล้วก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ ปิดฝาไว้ โอเค เดี๋ยวรอ โอเค เรามาดูกันนะครับ ว้าว อ่ะ ตอนนี้เดือดแล้วครับ น่าจะได้แล้วล่ะ ก็ ปิดไฟนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเจ้า หมูตัวนี้มาทำการ จิ้มเจาะ แล้วก็ทาเกลือกับน้ำส้มสายชูกันนะครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปครับ จิ้มครับ จิ้มครับ เจาะ ซ่อมจิ้มให้ทะลุเป็นรูเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะ ให้เขาระบายเจ้าน้ำมันออกมาจากตัวเองด้วย นะครับ อ่าต่อไปครับขั้นตอนต่อไปเกลือเกลือนะครับนี่เกลือเกลือเอาเกลือป่นเลยครับ นะครับโรยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่าเสร็จปุ๊บ ต่อไปครับ ปิดก่อน อ่าต่อไปครับน้ำส้มสายชูนะครับ โอเค ก็ ประมาณนะครับ ตักทีละครึ่งนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ โรยไปแบบนี้ครับ ช้านะครับ โอเค ให้มันแทรกเข้าไปในรูที่เราจิ้มนะครับ โอเค มานี้ครับ โอเค เทซะเยอะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็เอาลงหม้อทอดครับ เอาทางด้าน ไม่ไม่จำเป็นต้องเอาด้านหลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราอบไปธรรมดาก่อนนะครับ แบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ แบบนี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกันครับ โอเค หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ก็เอาใส่ไป อ่ะ หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ตั้งเวลาไปที่ สิบแปด นาที แล้วก็ใช้อุณหภูมิที่ สองร้อย องศา นะครับ รอสัก สิบแปด นาที นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราแวะมาดูนะครับ ตอนนี้ผ่านไป เอ่อ น่าจะ สิบสอง นาทีแล้วนะครับ สิบสอง นาที ก็เดี๋ยวขอ ขอเปิดดูนิดนึงนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้ครับ อ่า ในแบบนี้เริ่มรีดน้ำมันออกแล้วนะครับ เริ่มรีดน้ำมันออกแล้ว ครับ เราเดี๋ยวเรากลับข้างกันนิดนึงนะครับ ตัวมันติด ติดธรรมดา เดี๋ยวกลับข้างแล้วก็เข้าไปอบอีกสักนิดนึงนะครับ ก็ไม่ต้องกดอะไรเพิ่มเติมนะครับ ให้เขาอบไปให้ครบ สิบแปด นาทีเหมือนเดิม โอเคครับ ตอนนี้ครบ สิบแปด นาทีแล้ว เราก็จะเอาหมูกรอบ นะครับ หมู นี่ที่ได้ออกมา แบบนี้นะครับ แล้วก็มาตั้ง ทิ้งไว้ นะครับ ตั้งทิ้งไว้ ให้เขาเย็นก่อน นี่สังเกตดูว่า เอ่อ เริ่มมีหนังบางส่วนเริ่มฟูออกมาแล้วนะครับ เราจะปล่อยให้เขาเย็นก่อนครับ ให้เย็นเลย เย็นเลย แล้วก็เดี๋ยว พอเย็นสนิทแล้ว เราจะมาอบซ้ำอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก็จะกลายเป็นหมูกรอบแล้วครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ โอเค หลังจากที่ปล่อยให้ เย็นแล้วนะครับ เราก็นำมาอบอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็คืออบอีก สิบแปด นาทีด้วยอุณหภูมิ สองร้อย องศานะครับ เพื่อให้ฟูกรอบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ถุงใหญ่ๆจะซื้อมาให้ลองแล้วก็
เออเอาถุงเอาถุง
ไม่ไม่มันง่ายถุงใหญ่
สิบแปดนาทีนะครับ สองร้อยองศา โอเคผ่านสิบแปดนาทีแล้วครับมาดูครับ นี่ ผ่านไหม ผ่านไหมครับนี่ครับโอ้ สุดยอดครับหมูกรอบ หมูกรอบนะครับ
อะไร
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวอีกสัก ห้านาทีตอนนี้กรอบแล้วล่ะแต่ว่าเราจะให้มันดูสีสวยกว่านี้อีกสักห้านาทีนะครับ
ไปก่อน ออกไปเร็วๆเกะกะเลย
ที่มาอะไร
โอเค ครบ
ไอ
ห้านาทีนะครับมาดูกัน
ไอ ดูเค้กว่าเกิดแม่ไอ
ว้าว สีสันนะครับไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา หมูกรอบ
ออก ไม่ใช่แป้ง
อย่างนี้นะครับแล้วก็ ผ่าขึ้นก่อนเนาะ
อันที่ตัวถั่วงอกอันที่ตัวนะ อันนี้บุเคยเห็น
โอ้เดี๋ยวนะครับ เราจะแยกแบบนี้นะครับ
มะนาวก็มีเด้ออันนี้ปังขายนะจ๊ะปังขาย ปังขายเชียงนะจ๊ะ โอ้ย รถก้นของดีเด้อ
โอเคครับ ดูครับลูกชิ้นสวยๆ นะฮะ
น้ำซุป ตักน้ำซุป
ว้าว ชิมเลย
ไก่นี้ไก่
แค่นี้ชิ้นหนึ่งพี่
อือหือ อือหือ อร่อยมากท่านผู้ชม อร่อยมาก
แม่ค่ะ
สุดยอดเดี๋ยวหั่นชิ้นนะ
เอามาใส่ชิ้นเอามาใส่นี่ตอนนึง
ซาวฟิล์มเหรอแม่
ไม่ค่ะไม่รู้เรื่อง
โอเคครับ
เราต้องไปเอาอันที่อยู่ตู้
อย่าลืมกดติดตามและไปลองทำดูนะครับ
นี่อยู่นี่
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ